โอ้โหวันนี้ น้ำแรงครับน้ำแรง ครับก็ คุณตั๊กลุยแคมป์ครับ อยากดูภาพสวยๆไปดูที่ ลุยแคมป์แล้วก็อะไรนะเปลี่ยนชื่อเพจแล้วใช่ไหมครับชื่อแฟนเพจชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไร
ชื่ออะไรนะ
กลุ่มเหรอ
กลุ่มครับ
กลุ่มคนชอบแคมป์
คนชอบแคมป์นะครับไม่ใช่ลุยแคมป์นะครับ เป็นคนชอบแคมป์ นะครับ อันนี้มันชื่อลานอะไรนะครับ
อันนี้ลามะฟอ
ที่เห็นท่างั้นคือกลัวตุ๊กแกนะครับไม่กลัว เป็นคนหลอนนะเจอตุ๊กแกแล้วหลอน
สวัสดีครับ
<laughs> ครับพี่
ต่อไปตรงนี้จะเป็นแปลงหม่อนแล้ว ให้ชิมพันหม่อนที่มา
นี่คุณพี่เจ้าของลานนะครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่ชื่ออะไรนะพี่
ชื่อนกครับ
พี่นกนะครับ
เป็นน้องชายเจ้าของห้วยสงสัยแคมป์
นั่นแหละครับเชิญนะครับผู้หญิงสายแคมป์ อ๋อนี่พี่เขามีปลูก
ที่หม่อนที่จะเอามาปลูกให้ลองชิมดู
หม่อนนะ นะครับ
นี่ไวท์คิง นี่น่าจะเป็นไต้หวันสตรอเบอรี่
โอเค
ลองชิมเลยครับลองชิม
ครับ ได้ครับพี่อันนี้อะไรนะพี่
อันนี้จำชื่อไม่ได้เพราะมันหลายสายพันธุ์ปนอยู่นี่อันนี้ลองให้กินนี่ก่อนเหมือนน้ำผึ้งนี่ไวท์คิง
ตัวไหนดีพี่ตัวไหน อันนี้ไวท์คิงนะครับ
หอมไหม
นะครับถ้าอยากจะมาชิมนะครับอยากจะรู้รสนะครับรบกวนมาที่ไหนนะครับก้อนกรวดแคมป์นะครับ
แต่ว่าต้องได้อีกหลายเดือนหน่อยถ้าจะมาชิมหม่อน <laughs> มันเบอรี่
อร่อยมากครับขอบคุณมากครับพี่
ครับ
เฮ้ยตั๊กอร่อยมากเลยเนี้ย ประมาณนี้ครับประมาณนี้ รถลากเป็นแบบวินเทจ นะครับ ลานนี้เป็นลานเปิดใหม่นะครับ จริงๆว่าจะมาพักที่นี่ก็สามารถ นะครับ จองผ่าน campa อะไรก็ได้นะครับเนี่ย ที่นี่เป็นสมาชิกอยู่นะครับก็เขาจะตีวงไว้เลย นะครับตีกรอบไว้เลยว่า นะครับพื้นที่นี้หมายเลขอะไรพื้นที่นี้หมายเลขอะไร นะครับ ก็ นะครับก็สามารถจองมาได้ในพื้นที่ที่ตีกรอบหน้าน้ำนี่ก็คือต้องจองนะครับตัวนี้ นะครับ โอเคส่วนผมนั่นก็คือ อยู่นอกกรอบนะครับ แต่วันนี้ขออนุญาต เหลื่อมเข้ามานิดนึงครับมันร้อน จริงๆถามว่าทำไมไม่ของผมไม่อยู่ใต้ต้นไม้เพราะว่า ผมยังมีเรื่องความกลัว ต้นไม้กับหน้าฝน และหน้าพายุนะครับ แต่ว่า พี่เขาก็แจ้งแล้วว่ากิ่งไม้เนี่ยที่ไม่แข็งแรงได้ถูก ตัดออกไปแล้วนะครับก็ที่นี่จะมีการดูแลต้นไม้นะครับผม เพราะว่าลานกางเต็นท์เนี่ย ในหน้าพายุหรือหน้าไหนก็ตามเนี่ยครับ สำหรับป่าธรรมชาติแบบนี้มันก็ต้องมีการดูแลเป็นพิเศษนะครับในเรื่องของ ความแข็งแรงของกิ่งไม้ที่จะต้อง เจอสภาพอากาศที่มีการ เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็ แต่สำหรับผมนั่น นะครับ มันเป็น ฟีลลิ่งส่วนตัวล้วนๆเลยนะครับ ก็เลยขออนุญาตนะครับมา ผมกับคุณตั๊กลุยแคมป์ก็ขออนุญาตนะครับ พี่เจ้าของลานก็มากางบริเวณนี้ นะครับ วันนี้วันเสาร์นะครับแต่ว่า จะมีผม ที่ลานเนี่ยครับลาน มะฟอนะครับลานมะฟอ2เต็นท์แล้วก็ จะมี นะครับอีกลานหนึ่ง ลาน ต้นกลุ่มนะครับลานต้นกลุ่ม อีกเต็นท์อีกหนึ่งหลังทั้งหมดวันนี้มี3หลังนะครับ สำหรับคนสายแคมป์นะครับ ที่ต้องการมาสัมผัส บรรยากาศ ลานกลางเต็นท์ใหม่ๆนะครับในช่วงที่ยังใสๆนะครับก็ เชิญ มาที่นี่ได้เลยนะครับ ก้อนกรวดแคมป์ นะครับ ต้องบอกว่า ท่าน ที่เคยไปห้วยสงสัยนะครับ ห้วยสงสัยกับก้อนกรวดแคมป์นี่ก็คือเสมือน ลานพี่ลานน้องนะครับ ลองมาสัมผัสบรรยากาศได้นะครับเจ้าของใจดีมากแล้วช่วงนี้นะครับเป็นช่วงเปิดลานใหม่นะครับราคาค่าบริการต่อท่านนี่ก็คือ130 บาท นะครับมีอาหารให้บริการนะครับ สามารถสั่งอาหารผ่านไลน์กลุ่มของก้อนกรวดแคมป์ได้นะครับ ยังไงก็สามารถ ดูรายละเอียดใน Facebook ของก้อนกรวดแคมป์แล้วก็ สามารถ ติดต่อสอบถาม นะครับ หรือ ส่ง Messenger สอบถามมาที่ ก้อนกรวดแคมป์ได้นะครับ ช่วงนี้ก็ประมาณเกือบ5 โมงเย็นแล้วนะฮะเนี่ย อากาศดีมากเลย นะครับอยู่ใต้ต้นไม้ก็ได้ออกซิเจนนะครับช่วงนี้นะ สุดยอด บอกไม่ถูกหรอกครับมาแล้วทำไมกางเต็นท์เสร็จแล้วอะไรครับเดินเล่นครับ สูดอากาศครับถ่ายรูปสวยๆเดี๋ยวเย็นหน่อยก็ทานข้าวทานปลานั่งคุยรีแลกซ์ เสร็จแล้วก็พักผ่อน ไปกับบรรยากาศที่เราชอบ ครับ ผมบอกไม่ได้นะว่ามันจะดีมากขนาดไหน มันเป็นเรื่องของความชอบส่วนบุคคล นะครับแต่บอกได้คำเดียวว่า น่ามาลอง นะครับ ตอนนี้ผมก็เดินมาที่ บริเวณสะพานต้นไม้นะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าน้ำจะลงแล้ว นะครับ เมื่อตอนผมมานี่ยังอยู่ใต้น้ำนะครับตอนนี้ก็ โผล่พ้นน้ำแล้ว นะครับก็แสดงว่า ค่อยๆผ่อน นะครับการปล่อยน้ำมาจากเขื่อนแล้ว ครับอันนี้ก็คือ ข้างห้องน้ำนะครับฝั่งห้องน้ำหญิงก็จะเป็น ทางเข้าลาน เมยราบนะครับ เดินไปดูกัน มีป้ายอะไรด้วยนี่ โอ้ นี่ นะครับ ก็คืออัตราค่าบริการเข้าพื้นที่ แล้วก็เช่าอุปกรณ์ต่อวันนะครับ ตามนี้เลยนะครับ โอเค แล้วก็ นี่ครับ โอเค เดินเข้าไปดูต่อ นะครับนี่ก็จะเป็น จุดจอดรถนะครับ ก็จะมี จุดที่สูบบุหรี่ นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นกฎปฏิบัติทุกคนต้องปฏิบัติตามนะครับ นี่คือลานมายาลาบ มีจุดวางขยะ ให้2จุดนะครับแล้วก็ มี จุดต่อไฟ ให้3จุดนะครับ ก็คือ 1 2 3นะครับ ก็คือในส่วนของ พื้นที่ลานมายาลาบ ตรงนี้ผมว่ามันก็โอเคนะ แต่มันจะติดใกล้ๆกับลานเพื่อนบ้านนะครับจำชื่อลานไม่ได้เหมือนกัน นะครับ ไม้นะครับ แล้วก็มีเก้าอี้ นะครับ ไว้นั่งเล่น ได้ นี่ก็คือต้น มะขามเทศนะครับ ถัดจากลานมายาลาบ นะครับ ก็ จะเป็นลาน สำหรับ camper van นะครับ สามารถเอารถเข้ามาในพื้นที่ แคมป์ได้นะครับ นี่ครับแล้วก็จะมีสะพานไม้ นะครับแล้วก็จะมี เวิ้งน้ำเล็กๆอยู่ระหว่างลาน นะครับโอเค ดูภาพรวมของลานมายาลาบ ครับ ตอนนี้ผมกำลังจะเดินมาที่จุดเชื่อม เป็นลานที่สามารถ รถบ้านทั้งหลายหรือต้องการจะรถเข้ามาจอดก็สามารถเลือก ลงที่ลานนี้ได้นะครับ นี่ครับก็จะมีไม้กั้นชัดเจน นะครับไม้กั้นชัดเจน ในสัดส่วนของลานกางเต็นท์ โอเคครับผ่านมานะครับลานมายาลาบ เหนื่อย ต้นอะไรก็ไม่รู้ครับดอกสีม่วงสวยดี ที่นี่ก็มีไฟฟ้าบริการ นะครับ ทางสาธารณะก็จะมีกล้องวงจรปิดนะครับ ไว้บริการ ไว้ช่วยเหลือ เมื่อยามจำเป็น นะครับ ครับไปดูห้องน้ำกันนะครับ ห้องน้ำ นะครับห้องน้ำจะมี1แถว นะครับมีทั้งหมด8ห้อง ฝั่งด้านในก็จะเป็นห้องน้ำหญิงนะครับข้างๆก็มีที่ล้างจาน นะครับข้างหน้าก็จะเป็นอ่างล้างหน้า ผมขออนุญาตที่จะไม่เข้านะครับเข้าไปห้องน้ำชายแทน นะครับ ห้องน้ำชาย นะครับ ถ้าเราเข้ามาเนี่ย นะครับเราก็ต้องชิดขวาเพื่อไปลงทะเบียนที่ จุดลงทะเบียนนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นลาน1นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลาน2ส่วนลานด้านในจะเป็นลานไมยราบ นะครับ ห้องน้ำก็จะอยู่ตรงนี้เลย นะครับไปดูห้องน้ำชายกัน ห้องน้ำชาย นะครับ เรียวๆครับ ห้องน้ำชายก็มีทั้งหมด4ห้องนะครับด้านหน้าก็จะมี อ่างล้างหน้าแล้วกันนะครับ โอเคครับก็มี4อ่างเท่ากับจำนวนห้องน้ำ นะครับ ประตูก็จะเป็นประตูสังกะสีนะครับยิงไวเน็ต นะครับ โอเค ลองเปิดดูกัน เทนเทน โอเคครับ ห้องน้ำนะครับก็จะมี เป็นโถแบบนั่ง นะครับตักน้ำราดนะครับแล้วก็มี สายชำระ แล้วก็จะมี นะครับพื้นที่สำหรับอาบน้ำนะครับโดยมี ม่านกั้นนะครับ แล้วก็จะมีที่แขวนเสื้อผ้าแห้ง นะครับแล้วก็ ขออนุญาตถอดรองเท้านะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับ ที่วางสบู่ยาสีฟัน นะครับไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่น นะครับ เดี๋ยวดูว่า ห้องอื่นดูห้องอื่นว่า เป็นเหมือนกันหมดไหม นะครับ ก่อนหน้านี้น้ำท่วมนะครับน้ำท่วมสูง ครึ่งอาคารนี้นะครับ โอเค เหมือนกันนะครับก็มี ห้องน้ำแบบตักลาดแล้วก็ สาย ฝักบัวนะครับแล้วก็ม่านกั้น ที่วาง ผมเดาว่าน่าจะเหมือนกันทั้ง4ห้องนะครับ นี่ก็คือห้องที่3ก็เหมือนกันนะครับ ก็เป็นแบบ ส้วมแบบตักลาดนะครับแล้วก็มีสายชำระมีฝักบัว ทั้ง4ห้องก็เหมือนกันนะครับ นี่ในส่วนของห้องน้ำชาย ส่วน ด้านหลัง นะครับ ว้าว ไม่เบาเลย นะครับ มีโถสำหรับ ปัสสาวะทั้งหมด5โถนะครับ อยู่หลังห้องน้ำชาย นะครับ ก็สรุปแล้วห้องน้ำนะครับ ของผู้ชายเนี่ยมีทั้งหมด4ผู้หญิงมี4แล้วก็ด้านหน้าก็จะมี นะครับอ่างล้างหน้านะครับ เท่ากับจำนวนห้องนะครับส่วน ด้านหลังห้องน้ำชายก็จะมีโถปัสสาวะทั้งหมด5โถ นะครับ โอเคครับ ห้องน้ำก็จะมีตรงนี้นะที่ผมเห็นตรงนี้ นะครับตรงนี้8ห้องรวมชายหญิง แล้วก็จะมีมุมนู้นไกลๆนู่นอีก4ห้อง ครับ ก็ผมถือว่าโอเคนะครับ เพราะว่าเครื่องทำน้ำอุ่นแทบคงไม่ได้ใช้ครับเพราะว่า วันนี้วันที่19ถือว่าร้อนมากครับ
เป็นไรอ่ะ
อันนี้คือ บรรยากาศ หลังกางเต็นท์เสร็จ คืนนี้ก็เราอาจจะเชียร์อาร์เซนอลหน่อยนะให้กำลังใจเขาหน่อยนะเขาก็เล่นดีนะ ครับอันนั้นก็ แมนยูนะครับ คนถ่ายก็ลิเวอร์พูลนะครับแต่เราก็อยู่ร่วมกันได้อย่างสันตินะ
AIS 5G Max Speed ที่เร็วแรงและให้เจมเปลี่ยนระดับได้ขนาดนี้ ถ้าเจม
อากาศดีนะครับบอกไม่ได้หรอกครับต้องมาเองแต่วันเนี้ยวันที่19ช่วง6 โมงกว่าๆเนี่ยอากาศดีมากครับ เนาะเราอธิบายไม่ได้นะว่ามันอากาศดียังไง
แล้วก็หน้าร้อนด้วย ถือว่าอากาศ
เออ
โอเค ไม่ <coughs> ร้อนแบบว่า มากไปนะผมว่า
ที่อุณหภูมิตอนนี้นะครับ30 องศานะ
30
30 องศา
6:30
6:30นี่ครับ ได้ยินเสียงแล้วครับจิ้งหรีดใช่ไหมครับเสียงจิ้งหรีด
เสียงฟุตซอลฮะ
ครับ
<laughs>
โอเคนะครับแล้ว
ยุงมีนะ ต้องเตรียมยากันยุงมาหน่อยนึง หรือไม่ก็ซอฟเฟล
ครับก็มียุง ตัวไม่น้อยเลยฮะแต่ว่าไม่เยอะนะฮะ ทีนี้พอดีเราก็เตรียมยากันยุงแบบจุกมานะครับแล้วก็ซอฟเฟลก็มี รอดครับทีนี้
เกือบจะได้ลองซองเลยนะครับ ขึ้นมาแล้วด้วย
ผมนะครับก็มีหน้าที่ นะครับทริปนี้เตรียมผักมานะครับ ถุงซิปนะครับถุงซิปนะครับเพราะว่าเราเรียกว่าถุงซิปนะถ้าเรียกว่าซิปล็อกนี่ผิดนะครับจริงๆมันคือถุงซิปธรรมดานะครับ โอเคครับ ง่ายมากเลยครับเห็นไหม นะครับขอบคุณถุงท็อปแพ็คนะครับ
นี่ด้วย
นะครับขอบคุณนะครับที่ให้ผมซื้อนะครับมาใช้
เกี่ยวปะเนี่ยฟุตบล็อกเนี่ยคนละยี่ห้อ
อันนี้ก็เนี่ยฮะอันนี้นะฮะเราไม่มีสปอนเซอร์นะครับเราจะให้เห็นความต่างนะฮะ อันนี้นะครับถึงจะเรียกว่าถุง ซิปล็อกนะครับอันนี้คือถุงซิปยี่ห้อท็อปแพ็ค นะครับ โอเคนะฮะ วันนี้เราก็มากัน2ค่ายเลยนะครับ
นี่ใคร
นะฮะ อันนี้ก็มาอีกค่ายหนึ่งแต่นี้รู้สึกว่าจะเป็นถุง
ซิปธรรมดาเหมือนกัน
นะฮะอันนี้ ล็อกชั้นเดียวนะครับตัวนี้2ชั้นนะครับ
อืม
ของซิปล็อกเมื่อกี้ก็คือ2 ชั้นนะครับ
พัน
นะครับ โอเคครับผมก็นะครับผมใช้เสร็จแล้วผมก็ไม่ทิ้งนะฮะผมกลับไปล้างใช้ใหม่ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราเตรียมทำกับข้าวกันแล้วนะครับ
รวยไม่รวยไม่รู้ ขอแค่คุณมีความจริงใจผมก็ดีใจแล้ว
นี่ไงก็จริงใจไหมแก้วสุดท้ายน้อง
น้องมาไงพี่มาไงไม่รู้
อันนี้ก็คือ เราเอากระทะมาตั้งไฟ เอาขนมปังปิ้ง อันนี้ตัวกาแฟนี่ที่ผมมาก็คือกาแฟที่เขาบดมาแล้วนะครับ อันนี้ไม่ใช่หม้อครีมมากนะครับ
เบิร์ดบับไปไหมปิดไปปะ
นะฮะ เบรกฟาสต์ แต่ผมนี่แทบจะอิ่ม ปาท่องโก๋ไปแล้วครับ ปาท่องโก๋อร่อยครับ ครับตำแหน่งที่กางเต็นท์นะครับถือว่าตอนเช้านี่ไม่ร้อนเลยครับร่ม เพราะว่าได้เงา นะครับได้เงาต้นไม้ใหญ่ นะครับ ดีมากครับ แต่น้ำค้างถือว่าแรงไหม คุณตั๊ก
กลาง
เนาะวันนี้20นะครับ20มีนา นะครับแต่ว่าเต็นท์ผมนี่มันเป็นเม็ดเลยครับแต่ ท้าคุณตั๊กนี่ไม่มีรอยน้ำเลยครับ สรุปเรามาที่เดียวกันหรือเปล่าครับเนี่ย ดีมากครับดีมาก เสียงน้ำ ตอนเช้านะครับก็จะมีปลา ไล่กันแต่เช้าเลย วันนี้น้ำใสนะครับน้ำใสแล้ว ตอนนี้ก็คือใกล้จะ3 โมงเช้านะพอดีคุณตั๊กต้องไปธุระในเมือง ให้กับคุณแม่ เดี๋ยวคุณตั๊กคงจะต้องขอตัวก่อน
พี่นายไม่ไปอ่ะ
เพราะว่าผมเก็บไม่ทันแล้ว <laughs> มันยังไม่แห้ง
เฮ้ยโอ้ยลืมเลยเนี่ยเกือบลืม
พื้นมันเปียกไงไม่อยากเก็บไปแล้วไปแก้ที่บ้านอีกไง ให้มันแห้งก่อน
ยังไงก็ต้องเอาไปล้างน้ำอยู่ดี
ใช่แต่ว่าผมจะให้พื้นมันแห้งก่อนเพราะว่าเราไม่รู้วันไหนไง ที่เราจะแกะออกมา